สวัสดีครับผมวันนี้ฝนตกนะครับ อยู่ที่บ้านนาทมอำเภอนาทมจังหวัด นครพนมนะครับ ดูบรรยากาศ ยามเช้านะครับฝนตก ของเมื่อตอนเช้านะครับ ว่าจะไปรับหลวงพี่มาฉันเพลนะครับ 11 นาฬิกาคงไม่ทันแล้วนะครับ ดูต้นมะกะทกลกของผมนะครับ อยู่ที่ข้างกำแพงนะครับ ดูบรรยากาศรอบๆไปเลยนะครับ ฝั่งนั้นจะเป็นฝั่งสินเชื่อยืมเงิน แล้วฝั่งนี้ก็เป็นรอบๆถนนนะครับเพราะว่าบ้านอยู่ติด ที่ถนน นะครับ ภาพอาจจะ ยาวไปหน่อยนะครับ ต้องขออภัยท่านผู้ชมทุกท่านด้วย นะครับ แล้วก็กลับมาดูที่รอบบ้านอีกทีหนึ่ง บรรยากาศรอบๆอีกนะครับ คลิปอาจจะหยุด แล้วก็ถ่ายใหม่อันนี้ก็จะเป็นบริเวณเล้าของผมนะครับ แล้วก็มีผักปลูกผักปลูกหมี่กินด้วยนะครับ บริเวณนี้ก็ จะเป็นบริเวณที่ น้ำท่วมนะครับข้างบ้านฝน ตกในวันนี้ส่งผลกระทบให้น้ำท่วมนะครับ ดูกันเลยนะครับน้ำนะครับนี่ครับผม โอ้โห เละเทะเลยนะครับทุกท่านฝนตกในวันนี้ โอ้โห ดูนะครับ ดูนะครับทุกท่าน ถ้าตกหนักทุกวันทุกวันนี้โอ้โห บ้านผมก็คงจะท่วมด้วยนะครับ ขนาดภาคอีสานของเรานะครับทุกท่าน แล้วแถวกรุงเทพจะเป็นยังไงล่ะครับ ฝนตกหรือเปล่านะครับแถวกรุงเทพของเรานะครับอันนี้ไม่แน่ใจนะครับ เป็นกำลังใจให้ช่องบีคนอีสานช่องของเราด้วยนะครับช่วยฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ เป็นกำลังใจนะครับอยากให้ทำคลิปอะไรนะครับ เพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ ติดตามมาติดตามกลับครับทุกท่านนะครับ ผมบีคนอีสานนะครับขอฝากด้วยนะครับ สวัสดี ครับ